นิทานเรื่องชายหนุ่มผู้ไขว่คว้าดาว กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านที่สงบสุข มีชายหนุ่มที่รูปลักษณ์และหน้าตาดีอยู่ไม่น้อย เขามีชื่อว่าไกลภพ แต่นั่นก็อาจเป็นเพียงข้อดีเพียงข้อเดียวที่ชายหนุ่มมี เพราะว่าในแต่ละวันนั้นเขาไม่ทำงานทำการอะไรเลย นอกจากใช้หน้าตาตัวเองเร่ขายขนมจีบกับสาวๆในหมู่บ้าน
นี่คนสวยเจ้ามีคนในใจรึยัง ถ้ายังสนใจมาเป็นคนในใจพี่มั้ยจ๊ะ
เว้ย ไม่เอาหรอก ให้ข้าเอาพี่มาเป็นสามี สู้ปล่อยข้าขึ้นคานยังดีเสียกว่า แต่ข้ายังไม่มีคนในใจนะ พี่สนใจข้าด้วยหรือเปล่าจ๊ะ นี่ไปดอง เอ็งอย่าคิดที่จะยุ่งกับเสือตัวพ่อเลยนะ มีหวังจะทำให้เอ็งเสียใจเปล่าๆ อ้าว อย่างนั้นหรือจ๊ะ ใช่ เพราะพี่เขาก็มีดีแค่หน้าตาเท่านั้นแหละ วันๆไม่ทำงานทำการอะไร เอาแต่เที่ยวจีบสาวไปทั่ว มีหวังอดตายกันพอดี หากได้พี่เขาเป็นสามีเอง เพราะอย่างนั้นเราไปกันเถิดนะ จ้า ไกลภพรู้สึกหัวเสียอยู่ไม่น้อยที่สาวๆรับรู้ข้อเสียเขาเป็นอย่างดี ก่อนที่เขาจะเดินคอตกมาเรื่อยๆ ก็มาเจอกับบ้านเศรษฐีที่มีฐานะร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้าน ก่อนที่สายตาของไกลภพจะเหลือบไปเห็นหญิงสาวที่มีหน้าตาสะสวยและงดงามที่สุดเท่าที่เขาจะเคยเห็นมา
นางเป็นใครกัน ทำไมถึงได้งดงามได้ถึงเพียงนี้กันนะ หรือว่านางจะเป็นลูกสาวเศรษฐีบ้านนี้
ชายหนุ่มได้แต่มองลูกสาวเศรษฐีไม่ละสายตา เพราะเขาได้ตกหลุมรักนางเข้าเสียแล้วหลายวันผ่านไป ชายหนุ่มไม่เป็นอันทำอะไร เขาได้แต่เพ้อคิดถึงลูกสาวเศรษฐีอยู่อย่างนั้นหลายวันต่อมาก่อนที่โชคชะตาจะเป็นใจให้ไกลภพ ในขณะที่เขากำลังเดินตลาดอยู่นั้น เขาก็บังเอิญพบกับลูกสาวเศรษฐีที่กำลังเลือกซื้อผักอยู่พอดี ชายหนุ่มที่เห็นดังนั้น เขาก็ไม่คิดที่จะพลาดโอกาส เขารีบเดินหน้าจีบลูกสาวเศรษฐีทันที
นี่มีอะไรให้พี่ช่วยไหมคนสวย พี่รู้สึกว่าตะกร้าของเจ้านั้นหนักไม่เบาเลยนะ ให้พี่ได้ช่วยเจ้าเถอะ
ไม่จำเป็นหรอกตะกร้าของข้า ข้าถือเองได้ แล้วท่านเป็นใครกัน มีธุระอะไรกับข้าหรือเปล่า
อ๋อ พี่ชื่อว่าไกลภพ คนที่มีหน้าตาดีและรูปหล่อที่สุดในหมู่บ้านนี้ยังไงล่ะ
ถ้าหากท่านเอ่ยว่าท่านรูปหล่อที่สุดในหมู่บ้านนี้ งั้นข้าก็คงเป็นหญิงสาวที่งดงามที่สุดในอาณาจักรนี้แล้วกระมัง
ใช่ เจ้าพูดถูก เจ้างดงามที่สุดในอาณาจักรนี้ จนทำให้ข้าละสายตาจากเจ้าไม่ได้เลย
หลายเดือนผ่านไปช่วงแรกๆลูกสาวเศรษฐีก็ไม่ยอมเปิดใจให้ไกลภพเลยแม้แต่น้อย โดยนางให้เหตุผลว่าชายหนุ่มนั้นวันๆไม่ทำงานทำการอะไร ขืนแต่งงานกันไปก็คงไม่สามารถดูแลนางได้อย่างแน่นอน ไกลภพเมื่อรับรู้ข้อเสียของตนด้วยความที่ชายหนุ่มนั้นได้ตกหลุมรักลูกสาวเศรษฐีอย่างจริงใจแล้ว เขาก็คิดที่จะตัดสินใจหางานทำและเลิกนิสัยเจ้าชู้เขาให้หมด ลูกสาวเศรษฐีเมื่อเห็นว่าไกลภพยอมเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่ดีเพื่อนาง นางก็ยินยอมรับความรักจากชายหนุ่ม และนางเองก็มีใจให้ไกลภพตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ที่นางลังเลก็เพราะพฤติกรรมที่ไม่ดีของไกลภพนั่นเอง
นี่มาลัยให้พี่ไปสู่ขอเจ้ากับท่านเศรษฐีดีไหม นี่เราก็คบหาดูใจกันมาก็ตั้งนานแล้วนะ พี่ไม่อยากต้องนัดเจอเจ้าแบบแอบแอบซ่อนๆอีกแล้วนะ
อย่าเลยจ้ะพี่ ถ้าหากพ่อของข้ารู้เข้าว่าข้ากับพี่แอบคบหากันอยู่ พ่อของข้าต้องไม่เอาพี่ไว้แน่ๆ พี่ก็รู้ว่าพ่อของข้าน่ะคงไม่อยากให้ข้าแต่งกับเขยที่ยากจนหรอกนะ
แต่ข้าไม่ได้จะไปขอเจ้ากับพ่อของเจ้าฟรีๆนะ ข้าก็มีสินสอดที่เก็บมาจากน้ำพักน้ำแรงของข้าอยู่บ้าง
แต่สำหรับพ่อของข้าเงินที่พี่เก็บออมหอมริบมาทั้งชีวิต มันคือเงินเล็กน้อยสำหรับพ่อของข้า ข้าว่าพี่อย่าเสี่ยงดีกว่า
ถ้าหากเจ้าพูดเยี่ยงนั้นแล้วเมื่อไหร่เราสองคนจะได้อยู่ด้วยกันล่ะ
ด้วยความตื้อรั้นของไกลภพที่ไม่ยอมฟังคำแนะนำของลูกสาวเศรษฐี วันรุ่งขึ้นเขาตัดสินใจเดินทางไปบ้านของเศรษฐีตั้งแต่เช้า เศรษฐีเมื่อได้ฟังคำขอของไกลภพเขาก็รู้สึกโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ส่วนลูกสาวเศรษฐีก็ไม่รู้ว่าจะทำเยี่ยงไรดี เพราะนางเองก็ไม่คิดว่าชายอันเป็นที่รักจะทำอย่างที่ตนได้กล่าวไว้จริงๆ หลายสัปดาห์ต่อมาไกลภพก็ยังคงไม่คิดที่จะยอมแพ้ เขาก็ยังคงไปตื้อรั้นขอลูกสาวเศรษฐีกับท่านเศรษฐีอยู่ทุกวัน ถึงแม้ว่าเขาจะได้ของฝากกลับมาบ้านทุกวันก็ตาม
นี่ไอเด็กเปรตนี่เอ็งโผล่มาอีกแล้วเหรอวะ ได้ถ้าเอ็งอยากจะลองดีกับข้า โอ้ย โอ้ย แฮ่แฮ่แฮ่ โอ้ย โอ้ย เบาๆหน่อยดีวะ ข้าก็เจ็บนะเว้ย
เฮ้ยเพื่อน ข้าว่าเอ็งยอมแพ้ซะดีกว่านะ ก่อนที่ร่างกายของเอ็งจะได้แผลมากกว่านี้
ฮึ ให้คนอย่างข้ายอมแพ้อย่างนั้นหรือ ถ้าหากข้ายอมแพ้ข้าก็คงไม่ใช่ไอ้ไกลภพแล้วล่ะ
จนในที่สุดเศรษฐีก็หมดความอดทนกับไกลภพ ตนเลยคิดอุบายที่จะทำให้ชายหนุ่มไม่มายุ่งกับลูกสาวของตนอีกต่อไป
คอยดูเถอะไอ้เด็กเมื่อวันซืนเอ็งจะได้เห็นดีที่มายุ่งกับลูกสาวของข้า
วันรุ่งขึ้นเศรษฐีเรียกไกลภพมาที่บ้านพร้อมกับชาวบ้านอีกหลายคนให้มาเป็นพยานให้กับเขาและชายหนุ่ม
ท่านเศรษฐีมีกระไรหรือเปล่าขอรับ วันนี้ถึงกับนัดข้ามาเอง มีข้าว่าเรามาทำข้อตกลงกันเถอะ ข้อตกลงอย่างนั้นหรือขอรับ ใช่ แล้วข้อตกลงที่ท่านว่ามันคืออะไรอย่างนั้นหรือขอรับ ข้อตกลงของข้าก็คือข้าจะยอมยกลูกสาวคนเดียวของข้าให้กับเอง ฮะ จริงอย่างนั้นหรือขอรับ นี่พ่อเศรษฐีคงเห็นความดีของข้าบ้างแล้วใช่ไหมขอรับ ถึงยอมยกน้องมาลัยให้กับข้า บอกเองว่าข้าจะยอมยกลูกสาวของข้าให้กับเองฟรีๆเล่า เองก็ต้องยอมทำตามข้อตกลงของข้าเสียก่อน แล้วข้อตกลงของพ่อเศรษฐีคืออะไรอย่างนั้นหรือขอรับ บอกข้ามาได้เลย ข้าจะหามาให้ท่านทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตาม เจ้าแน่ใจอย่างนั้นหรือว่าจะหามาให้ข้าได้จริงๆ แน่ใจสิขอรับ แต่ข้าขอยกเว้นเงินสินสอดที่เยอะมโหฬารนะขอรับ ข้าไม่รู้จะไปหามาจากที่ใดแล้วจริงๆ ข้าไม่เอาหรอกเงินของเจ้า แค่เงินของข้า ข้าเองก็ไม่รู้จะใช้หมดหรือเปล่า แต่สิ่งที่ข้าอยากได้ก็คือ ดวงดาวต่างหากเล่า ฮะ ดวงดาวอย่างนั้นหรือขอรับ ใช่ ข้าอยากได้ดวงดาว ก็เจ้าพูดเองไม่ใช่หรือว่าจะหามาให้ข้าได้ทุกอย่าง เพราะอย่างนั้นเจ้าไปหาดาวมาให้ข้าซะ แล้วข้าถึงจะยอมยกลูกสาวของข้าให้กับเอง แต่ถ้าหามาไม่ได้ก็อย่าฝันเลยว่าจะได้ลูกสาวของข้าไปเป็นภรรยา แต่ท่านเศรษฐีขอรับ แล้วข้าจะไปหาดาวจากที่ใดมาได้ล่ะขอรับ ของมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้นี่ขอรับ นั่นมันก็เรื่องของเอง
ไกลภพรู้สึกความหวังจะดับวูบไปทันทีเมื่อได้ฟังข้อเสนอของท่านเศรษฐี เพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะไปหาดาวที่อยู่สูงส่งขนาดนั้นได้อย่างไร หลายเดือนผ่านไปไกลภพก็ยังคงเป็นกังวลที่ยังหาวิธีจะเอาดาวไปให้ท่านเศรษฐีไม่ได้
โอ้ย ข้าจะทำอย่างไรดี ข้าจะขึ้นไปเอาดวงดาวที่อยู่สูงส่งขนาดนั้นได้อย่างไร แค่คิดก็ไม่มีความเป็นไปได้อยู่แล้ว ท่านเศรษฐีนะ ท่านเศรษฐี นี่ท่านคิดจะแกล้งข้าใช่ไหมเนี่ย
ไกลภพได้แต่ถามชาวบ้านไปทั่วว่าจะมีวิธีใดที่เขาจะขึ้นไปเอาดวงดาวที่อยู่สูงส่งลงมาได้ แต่เมื่อชาวบ้านได้ฟังคำถามของเขา ชาวบ้านก็ได้แต่หัวเราะ ฮ่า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  ไอเด็กคนนี้มันต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ ที่อยากได้ดวงดาวที่อยู่สูงส่งขนาดนั้น ฮ่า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  ใช่ใช่ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ ฮ่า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  ก่อนที่จะมีชาวบ้านคนหนึ่งบอกกับเขาว่า
นี่เจ้าหนุ่มข้าแนะนำเจ้าอย่างหนึ่งเจ้าจะเอาไหม เอา เอาสิขอรับ เจ้าก็ลองไปกระโดดลงแม่น้ำจากสะพานดูสิ เผื่อว่าเจ้าจะได้ดวงดาวกลับมาจริงๆ
ไกลภพเมื่อได้ฟังคำแนะนำจากชาวบ้านคนหนึ่ง เขาก็คิดที่จะลองดู เพราะถึงยังไงเขาเองก็หมดสิ้นหนทางอยู่แล้ว โดยที่ไกลภพก็ไม่รู้เลยว่าที่ชาวบ้านคนนั้นพูดคือคำประชดประชันเพียงเท่านั้น ไกลภพเดินมาที่สะพานและเตรียมตัวที่จะกระโดดลงไป แต่เขาก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเขาเห็นภาพสะท้อนตัวเขาเองจากในแม่น้ำ ก่อนที่ความคิดอันประเจิดจะผุดขึ้นในหัวของเขา รุ่งเช้าวันต่อมาไกลภพตัดสินใจมาบ้านของเศรษฐี และบอกกับเศรษฐีว่าเขาเอาดาวมาให้ท่านเศรษฐีได้แล้ว แต่มีข้อแม้ว่าต้องรอถึงยามสองเท่านั้น เขาถึงจะยอมเอาดาวมาให้กับท่านเศรษฐีได้ และยังทิ้งท้ายอีกว่า
พ่อเศรษฐีอย่าลืมสัญญาที่ได้ให้ไว้กับข้าก็แล้วกันนะขอรับ
เศรษฐีเมื่อได้ยินว่าไกลภพจะเอาดาวมาให้กับตน เขาก็รู้สึกอยากจะหัวเราะจนแทบกลั้นไม่อยู่ เพราะเศรษฐีเองก็คิดว่าคนบ้าอะไรจะไปเอาดาวที่อยู่สูงส่งขนาดนั้นลงมาได้
นี่มันก็ยามสองแล้วนะ ทำไมยังไม่เห็นหน้าไอ้เด็กบ้าสักที
เศรษฐีออกมารอไกลภพนอกบ้านอย่างที่ตกลงกันไว้ แต่เขาเองก็รอมานานแล้วก็ยังไม่เห็นหน้าชายหนุ่มมาสักกระที ก่อนที่ไกลภพจะโผล่หน้ามาพร้อมกับในมือถือขันน้ำใบเล็กขันหนึ่ง เศรษฐีเมื่อเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกสับสนและมึนงงกับพฤติกรรมของไกลภพเป็นอย่างมาก
แล้วไหนล่ะดาวที่เองบอกว่าจะเอามันมาให้ข้า งั้นพ่อเศรษฐีก็ถือขันนี้ไว้ก่อนสิขอรับ แล้วเองจะให้ข้าถือขันน้ำทำไมเนี่ย สิ่งที่ข้าอยากได้คือดวงดาวไม่ใช่ขันน้ำนะเว้ย เช่นนั้นพ่อเศรษฐีก็ลองชะโงกดูน้ำในขันสิขอรับ อะไรของเองวะ เออ ดูก็ได้เว้ย แล้วทีนี้พ่อเศรษฐีเห็นอะไรในขันน้ำหรือเปล่าขอรับ ก็ถามมาได้ว่าข้าเห็นอะไร ข้าก็ต้องเห็นดาวนะสิ นั่นไงล่ะ ใช่ไหมขอรับดาว ทีนี้ข้าก็เอาดาวมาให้พ่อเศรษฐีได้แล้ว พ่อเศรษฐีก็ต้องรักษาคำพูดด้วยนะขอรับ ว่าจะยกลูกสาวให้กับข้า เฮ้ย แต่มันไม่ใช่ดาวแบบนี้นี่ ที่ข้าบอกกับเอง ก็พ่อเศรษฐีไม่ได้บอกข้านี่ว่าให้เอาดาวแบบไหนมาให้ ข้าก็เลยเอาดาวแบบนี้มาให้พ่อเศรษฐี ก็ถูกแล้วนี่ขอรับ พ่อเศรษฐีจะผิดสัญญากับข้าอย่างนั้นหรือขอรับ โอ้ ก็ไม่ใช่อย่างนั้น โถเอ้ย แพ้ปัญญาเด็กเมื่อวันซืนไปได้นะข้าเนี่ย น่าขายหน้าจริงๆ
เศรษฐีจำต้องยกลูกสาวคนเดียวของเขาให้กับไกรภพอย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะเขาเองก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะผิดสัญญาก็เกรงว่าคนจะมองตนดีแต่พูดแต่ทำไม่ได้ต่างคำพูด และนั่นก็ทำให้ไกรภพกับลูกสาวเศรษฐีได้เข้าพิธีแต่งงานและอยู่กินกันมาอย่างมีความสุขตลอดไป ในวันที่เราจนตรอกจะมีเพียงปัญญาเท่านั้นที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นไปได้